ซึ่งความสามารถของ costume เนี่ยก็คือนี่ครับผมเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ห้าเปอร์เซ็นต์ Teleport Level หนึ่ง ได้นะครับ จะได้ Shadow Beginner Costume นะครับผมเป็น Shadow ที่เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะฮะ จะได้ Attack ตาม Base Level หาร สาม นะครับผม สมมุติเรา Max Level เก้าสิบเก้า จะได้ Attack เพิ่มขึ้น สามสิบสาม หน่วยนะครับผมก็จะได้เป็น costume All Status สิบ นะครับผม เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนรับ costume ของเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกกันนะครับผมกิจกรรมนี้นะผมเป็นกิจกรรมที่เริ่มขึ้นก่อนอีเวนต์หนึ่งปีนะครับผมดังนั้นเนี่ยใครอยากได้ costume ฟรีๆนะครับผม costume นี้ teleport ได้ด้วยนะฮะก็อย่าลืมมาลงทะเบียนกัน เดี๋ยวนี้เราจะมาสอนวิธีการลงทะเบียนกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับ ในการลงทะเบียนรับคอร์สของกิจกรรมก่อน หนึ่ง ปีนะครับผมเราก็จะต้องไปลงทะเบียนในเว็บ อาร์ โอ ซี ดอท จี เอ็นจอย ดอท เอ็น ดอท ที เอช นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราตัดไปที่หน้าเว็บกันเลยดีกว่านะฮะหลังจากเราเข้ามาที่เว็บ อาร์ โอ ซี ดอท จี เอ็นจอย ดอท เอ็น ดอท ที เอช แล้วนะครับผมงั้นก็จะหน้าเว็บจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมกลายเป็นนี่ครับผมกิจกรรม หนึ่ง ปีนะครับผม Back to School อันนี้คือชื่อคอนเซปต์ของกิจกรรม หนึ่ง ปีของ อาร์ โอ ซี นะฮะหลักๆตอนนี้นะผมที่เราเล่นได้มันมีอยู่ สาม กิจกรรมด้วยกันนะครับผมนั่นก็คืออันแรกเข้าคอร์สเรียนปรับพื้นฐานวิชาและก็ล็อกคลาสสิกหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับผมตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบหก ตุลานะครับผมอันนี้แหละที่เราจะได้คอร์สฟรีกันเป็นคอร์ส teleport นะครับผมซึ่งตอนนี้คะแนนมันเกินแสนไปแล้วนะครับคือเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคะแนนเกินแสนเนี่ยเขาจะแจกของนะครับอันนี้ก็เกรด C ก็คือนี่ครับผม หนึ่งหมื่น นะฮะได้ อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเกรด B ก็ได้ อี เอ็กซ์ พี บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวก drop rate ด้วยแล้วก็เกรด A นะครับผมจะได้ costume เพิ่มขึ้นมานะครับเป็น costume female กับ male นะครับผมก็คือ costume ผู้หญิงผู้ชายนะฮะซึ่งความสามารถของ costume เนี่ยก็คือนี่ครับผมเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ห้าเปอร์เซ็นต์ teleport level หนึ่งได้นะครับ costume นี้คุณสมบัติจะหายเมื่อถึงวันที่หนึ่งธันวานะฮะก็มีเวลาใช้อยู่ประมาณสักเกือบๆจะสองเดือนนะครับผมของผู้ชายเนี่ยจะเป็นสีฟ้าของผู้หญิงจะเป็นสีแดงนะครับผมทุกคุณสมบัติทุกอย่างเหมือนกันหมดนะฮะอ่าแล้วก็มีหมายเหตุตรงนี้นะผม อี เอ็กซ์ พี และ drop rate นะครับผมจะได้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สาม พฤศจิกายนนะฮะแล้วก็ไอตัวเขาจะให้มาเป็น ticket นะผมเราต้องเอา ticket เนี่ยคุย เอ็น พี ซี นะฮะแล้วก็สีของชุดเนี่ยจะได้ตามตัวละครที่เราเอาไปขอผมสมมุติเราเอาตัวละครเพศชายไปขอก็จะได้ตัวสีน้ำเงินนะครับถ้าเอาตัวละครเพศหญิงไปขอเนี่ยก็จะได้ตัวสีแดงนะฮะอ่าซึ่งพอเราลงทะเบียนเนี่ยเราจะได้เป็นตั๋วมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับผมมาทางจดหมายนะฮะก็เอาตั๋วจากจดหมายเนี่ยไปแลกที่ เอ็น พี ซี นะฮะก็จะได้ของมานะครับผมดังนั้นก่อนอื่นเลยเราสมัครเรียนก่อนแล้วกันนะครับมันบอกว่า หนึ่ง อาร์ โอ ไอ ดี แลกได้ หนึ่ง ครั้งนะครับผมแต่ปกติแล้ว หนึ่ง G Enjoy เนี่ยจะสร้าง ไอ ดี เกมได้ สาม ไอ ดี ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรามี สาม ไอ ดี เราก็แลกได้หมดเลยนะครับก็เดี๋ยวสมัครเรียนก่อนนะฮะในการสมัครเรียนนะครับผมก็ login เข้ามาเหมือน login เติมเงินนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีให้เลือก ไอ ดี นะครับผมก็เลือก ไอ ดี ไปโอเคมันก็จะบอกว่าเราได้จิตพิสัยมาเท่าไหร่นะครับผมซึ่งเอาจริงๆตรงนี้มันเกินไปแล้วอะนะครับดังนั้นไม่ต้องสนใจก็คือเข้ามาลงทะเบียนเฉยๆก็พอนะผมแล้วก็รอรับ costume วันที่ ยี่สิบเจ็ดนะฮะอ่ะเรียบร้อยนะผมอันนี้คือกิจกรรมแรกนะผมรับ costume teleport นะฮะต่อมานะครับกิจกรรมที่สองก็คือจะได้ Shadow Beginner Costume นะครับผมเป็น Shadow ที่เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะฮะได้ทั้งรองเท้าแล้วก็ตัวโล่นะครับผมแล้วก็ถ้าใครชวนเพื่อนครบเจ็ดคนเนี่ยจะได้ตั๋วตีบวกไอ้พวกนี้ไปด้วยนะครับผมก็ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกสองอันนี้ถ้าบวกสิบห้าจะได้ อี พี เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับเพราะยังไงมันก็แจกฟรีนะฮะซึ่งเมื่อเราถ่ายลงมาข้างล่างนิดนึงนะผมมันจะให้เลือกนะผมว่าเราจะอยู่แก๊งไหนนะครับผมระหว่างเด็กสายวิทย์กับเด็กสายศิลป์นะครับผมซึ่งสายวิทย์นี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนักเวทนะครับผมแล้วก็สายศิลป์ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสายกายภาพนะผมก็แค่รู้สึกว่าถ้าใครเลือกสายศิลป์ต้องไปเอาโค้ดของเพื่อนที่เป็นสายศิลป์มาใส่ด้วยกันนะครับผมถ้าใครเลือกสายวิทย์ก็เอาไปโค้ดของเพื่อนที่เป็นสายวิทย์มาใส่ด้วยกันนะฮะอ่ะข้างล่างนี้ก็จะมีเนี่ยโค้ดของเรานะครับผมแล้วก็เอาโค้ดของเพื่อนมาใส่นะครับผมอ่ะแต่เงื่อนไขของมันค่อนข้างจะจุกจิกหน่อยนะครับผมก็คือแลกได้แบบหนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้นนะครับผมหมายความว่าสมมุติอ่าผมมีโค้ดของเราเองใช่ไหมครับแล้วไปแลกกันใน A นะครับอ่ะของผมเอาของผมให้ A แล้วเอา A ให้เอาผมปุ๊บก็คือได้หนึ่งครบคนละอันใช่ไหมครับผมแต่ว่า พอผมจะไปหาใน B นะครับผม ไปเอาโค้ดใน B ได้แต่ว่าใน B ไม่สามารถใช้โค้ดผมได้เพราะว่าโค้ดผมเนี่ยใช้ไปแล้วมันบอกว่าหนึ่ง อาร์ โอ ไอ ดี ใช้ได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผม ดังนั้นเนี่ยอีกหกคนเนี่ยเราต้องไปหาโค้ดคนอื่นที่เขาแบบไม่สามารถแลกได้นะครับมันก็จะยุ่งยากตรงนี้หน่อยนะครับผมดังนั้นเนี่ยผมก็จะแปะโค้ดตัวเองไว้ในคอมเมนต์ละกันนะครับผมใครที่เข้ามาดูแล้วก็เอาโค้ดของผมไปใส่ก็ได้นะครับผมแล้วก็รบกวนช่วยแปะโค้ดตัวเองมานะผมผมจะได้เอาโค้ดเพื่อนๆไปใส่ของผมเหมือนกันนะผมจะได้ครบเจ็ดคนนะฮะใครที่ไม่มีเพื่อนเล่นนะครับผมก็สามารถมาแปะโค้ดตัวเองได้ในคอมเมนต์นะฮะแล้วเดี๋ยวก็ ไปหาโค้ดของคนอื่นในคอมเมนต์อีกทีนึงเนี่ยมาใส่ของเราดูนะผมว่ามันใส่ได้ไหมนะครับอ่ะโอเควิธีการก็คือการเลือก ไอ ดี นะครับผมแล้วก็เลือกสายนะครับผมแล้วก็จะเอาโค้ดตรงเนี้ย อ่าก๊อปนะครับผมเอาไปวางที่คอมเมนต์นะครับผมแล้วเวลาได้โค้ดเพื่อนมาก็ใส่โค้ดเพื่อนเข้าไปนะครับผมใส่ให้มันครบเจ็ดคนนะครับผมเราก็จะได้ตัวใบตีบวก costume นะครับฟรีๆเลยนะฮะก็อาจจะไม่ได้หายากมากนะผมยังไงก็คอมเมนต์ไว้ในคลิป Kamonway แล้วกันนะผมน่าจะหาพอได้เนี่ยนะครับอันนี้ทำตัวอย่างให้ดูนะผมหลังจากเลือก ไอ ดี เสร็จปุ๊บกดสายนะครับผมจากนั้นกด get code นะฮะ ขอยืนยันการใช้โค้ดปุ๊บ อ่ะมันก็จะให้โค้ดมาแบบนี้นะผมขึ้นต้นด้วย อาร์ โอ ซี นะครับผม anniversary ทุกอย่างแล้วก็เป็นเลขยาวๆรหัสยาวๆนะผมก็ ใส่โน้ตแพดเก็บไว้นะครับผมของผมมันมีสาม ไอ ดี ก็จะได้สามโค้ดนะเดี๋ยวไปแปะในคอมเมนต์หมดเลยครับผมอ่ะตรงนี้มันมีปลออยู่นะครับผมเราไม่สามารถเอา ไอ ดี ใน G Enjoy ตัวเองมาใส่ไขว้กันได้นะครับผมแล้วก็อย่างน้อยต้องกรอกโค้ดเพื่อนหนึ่งครั้งเพื่อเอา Shadow Beginner นะครับผมส่วนไอ้กรอกเจ็ดครั้งมาได้ใบตีบวกอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็แลกโค้ดกันได้นะครับผมแลกโค้ดกันได้อิสระนะครับแต่ว่าหนึ่งโค้ดมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับต่อมานะครับผมนั่นก็คือโปรโมชั่นเติมเงินนั่นเองนะผมต้องบอกก่อนนะอันนี้เป็นโปรเติมเงินนะไม่ใช่โปรใช้เงินนะครับผมดังนั้นแค่เติมเก็บไว้ก็ใช้ได้แล้วนะครับผมซึ่งโปรเติมเงินเนี่ยมีแค่สามวันก็คือ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก นะครับผม ถึงเที่ยงคืนเท่านั้นด้วยนะครับสามวันเท่านั้นนะฮะแล้วก็ต้องมารับรางวัลที่หน้าเว็บก่อนวันที่ยี่สิบหกเที่ยงคืนด้วยหมายความว่า ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกเนี่ยถ้าเราจะเติมนะผมก็มันจะมีสองราคาก็คือเติมบัตรเลเซอร์พิน หนึ่งพัน บาทกับเติมบัตรเลเซอร์พิน ห้าพัน บาทนะครับผมบัตร หนึ่งพัน เนี่ยคุณจะได้ตัวกระเป๋าซึ่งแกะกระเป๋าออกมาเนี่ยคุณจะเจอไอเทมพวกนี้นะผมซึ่งแยกกันระหว่างเซต Devil กับเซต Angel นะผมเซต Devil เนี่ยจะเป็นโจมตีกายภาพนะเท่าที่ผมเข้าใจก็คืออ่าได้หมวกครับผม Vit บวกสอง Strength บวกสอง Luck บวกหนึ่งนะครับผมใส่คู่กับไอของที่มันแถมมาเนี่ยจะได้ Attack ตาม base level หารสามนะครับผมสมมุติเรา max level เก้าสิบเก้าจะได้ Attack เพิ่มขึ้นสามสิบสามหน่วยนะครับซึ่งเอาตรงๆมันเยอะมากนะครับผมมันเยอะมากสำหรับเซิร์ฟคลาสสิกนะผมสามสิบสามหน่วยนี่คือนึกหมวกที่มีตอนนี้ไม่ออกเลยนอกจากหมวกเสือตีบวกเยอะๆนะครับดังนั้นเนี่ยถือว่าค่อนข้างคุ้มค่ามากๆฮะแล้วก็ไอตัวปากกาเนี่ยมันได้ฮิตบวกสามก็ช่วยได้สำหรับสายที่มันต้องใช้ค่าฮิตในการตีนะครับแล้วก็เสื้อ AGI AGI บวกสอง Luck บวกหนึ่งเนี่ยอาจจะเฉยๆสำหรับสาย AGI เพราะว่าเรามีเสื้อกล้ามเกงในอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่ามันได้ max เอช พี เพิ่มขึ้นตาม base ตาม base level คูณสามนะสมมุติเราเลเวลเก้าสิบเก้าก็เอาเก้าสิบเก้าคูณสามเป็น max เอช พี เลยครับผมแล้วก็ได้ max เอช พี เพิ่มขึ้นเท่ากับ base level หารสองนะครับเช่นอ่าเลเวลเก้าสิบก็ได้ เอช พี เพิ่มขึ้นมาสี่สิบห้าหน่วยนะฮะแต่จริงๆคือได้หมวกเพิ่ม attack ไปนี่ก็โอเคอยู่นะครับ attack เพิ่มเยอะมากครับสามสิบสามหน่วยเนี่ย ส่วนฝั่ง Angel นะครับผม ก็จะได้เป็น Vit บวกสอง Int บวกสองแล้วก็ Luck บวกหนึ่งนะฮะแล้วก็จะได้ M Attack เท่ากับ base level หารสามนะครับผมก็ base level เก้าสิบเก้าก็ได้ M Attack สามสิบสามก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับผมและอื่นๆก็เหมือนกันนะครับผมอุปกรณ์พวกนี้ฝากคลังได้แต่เดลไม่ได้นะครับผมแต่ว่าไอ้ตัวกล่องเนี่ยมันสามารถเทรดได้นะครับผมดังนั้นก็ เอ่อถ้าเรายังไม่ได้แกะออกมาเนี่ยเราสามารถเอาไปขายได้ด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นส่วนลดนะครับผมใครที่เติมบัตรเลเซอร์พันหนึ่งเนี่ยก็จะได้อันนี้มาเป็นส่วนลดนะผมรู้สึกต้องเลือกด้วยนะเลือกว่าเอาเซต A หรือเซต B นะครับผมก็อย่าลืมมาเลือกกันด้วยนะผมก่อนวันที่ยี่สิบหกเที่ยงคืนนะฮะส่วนโปรเติมเลเซอร์พิน ห้าพัน บาทนะครับผมอันนี้คือ costume all status บวกสิบนะครับผมเพราะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมี status ของตัวเองใส่ทั้งเซตเนี่ย all status บวกเก้าด้วยก็คือรวม all status สิบนั่นแหละนะครับผมแต่ว่าระวังไว้นิดนึงก็คือเวลาแกะกล่องแล้วจะล็อกตัวละครนะครับเห็นไหมครับขีดแดงหมดเลยอ่ะไม่มี storage แสดงว่าถ้าคุณแกะกล่องออกมามันจะล็อกตัวนั้นๆเลยนะฮะก็คุณบัตรเนี่ยใช้จนถึงสามสิบเอ็ดมกราคมนะครับผมก็มีเวลาใช้ค่อนข้างหลายเดือนอยู่ประมาณสามเดือนได้นะฮะคือถ้าเป็นกล่องสีฟ้าเนี่ยยังไม่ได้แกะเนี่ยขายได้เทรดได้นะครับผมแล้วก็เข้าคาฟ้าได้แต่ถ้าแกะออกมาปุ๊บก็คือล็อกตัวละครนั้นเลยดังนั้นก็เอ่อระวังดีๆแล้วกันนะครับผมอย่าไปแกะมั่วซั่วนะครับผมแกะมั่วซั่วเดี๋ยวเข้าตัวนะฮะก็อันนี้เป็นโปรเติมของเขานะครับผมก็แนะนำว่ายังไงก็อย่าลืมลิงก์เทพทู Kamonway นะครับคุณได้บัตรกูได้ค่าขนมนะครับผมลิงก์เทพทูกวักมือเรียกท่านอยู่นะผมเอาจริงมันก็คุ้มนะถ้าใครคิดจะเติมอยู่แล้วนะมันก็โอเค อย่างน้อยอ่ะถึงคุณไม่ได้ใช้เองคุณก็เอามาขายก็ได้ครับผมมันก็คุ้มค่าอยู่ก็คิดซะว่าเป็นส่วนลดไปนะครับผมส่วนสายฟรีทั้งหลายนะครับผมก็เดี๋ยวรอวันที่ยี่สิบนะครับเขาจะมีประกาศรายละเอียดออกมาก็จะมีพวกแจกอุปกรณ์เก็บเลเวลแจกพวก costume ด้วยนะครับผมมันมีกล่องเก็บเลเวลอยู่ของคลาสสิกเหมือนกันนะฮะแต่ว่ารายละเอียดยังไม่มาผมก็เลยกะไว้ว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบค่อยทำคลิปทีเดียวพอรายละเอียดออกมาทุกอย่างแล้วจะได้ทำทีเดียวนะผมเคลียร์ๆกันไปเลยนะครับผมดังนั้นวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมลงทะเบียนในหน้าเว็บนะครับผมก็อย่าลืมมาทำกันด้วยก็คือมารับคะแนนจิตพิสัยนะครับผมเอา costume สีฟ้าสีน้ำเงินอันนี้แล้วก็มารับโค้ดนะครับผมเอาไปแปะแล้วก็ไปแลกโค้ดกันนะครับผมส่วนโปรเติมเงินเนี่ยก็ต้องรอ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก นะครับผมค่อยเติมนะฮะยังไงก็ฝากลิงก์เทพทูไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยนะฮะอย่าลืมนะครับเลเซอร์พินเท่านั้นนะครับผมทูมนงทูมันนี่ไม่ได้นะผมต้องเลเซอร์พินเท่านั้นนะฮะโอเคครับทั้งหมดนี้ก็เป็นกิจกรรมในหน้าเว็บนะครับผมก็เดี๋ยวไว้รอวันที่ยี่สิบนะครับผมก็จะมีกิจกรรมรายละเอียดต่างๆที่เป็นพวกของแจกเก็บเลเวลพวกกิจกรรมเก็บเลเวลอะไรพวกนี้นะผมอันนั้นเดี๋ยวไว้ค่อยขยี้กันอีกทีหนึ่งนะผมวันนี้ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยนะครับผมของฟรีนานๆมาทีนะฮะเอาจริงๆแค่ไปแลกโค้ดกันแล้วเอา Beginner Shadow มาก็คุ้มแล้วอ่ะมันเป็นคอร์สเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับจะได้ทำให้เราเก็บเลเวลเร็วขึ้นอีกนิดนึงนะฮะแล้วก็ได้ตัวคอร์ส teleport ด้วยนะครับฟาร์มสบายแน่นอนอ่ะช่วง สองสาม เดือนนี้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ